จำอะไรได้บ้างไหม
เกี่ยวกับฉันคนเก่า
สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ครับผม ตอนนี้เลิกเรียนแล้วนะครับ <laughs> อันนี้เลิกเรียนแล้วก็เหลือแค่พวกเรานี่แหละที่ยังไม่กลับบ้านเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรามีโปรเจกต์ซ้อม อะไรนะลืมไปแล้วโปรเจกต์ซ้อม
มั่ว
ซั่วแบนด์นะครับ
ทาสี
โอ้ดูมันทำ วันนี้ก็มีภารกิจมาทำเกียรติบัตรนะครับ เอาเกียรติบัตรใส่กรอบ นะก็เป็นเกียรติบัตรที่เราไป ได้รางวัลมานะครับ นี่ดูรางวัลซะก่อน เหรียญทองชนะเลิศนะครับ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปะดุษฎีกรรมวิชาการและเทคโนโลยีนะครับ ระดับชาตินะครับ ปีนี้เราได้รางวัลชนะเลิศระดับชาตินะครับ ที่ไปแข่งวงการลูกทุ่งมาที่นครปฐมนะ สุดยอด
ครูคะเดี๋ยวหนูมานะคะ
ไปไหนครับ
แม่โทรมาค่ะ
เฮ้ยนี่มันรีโมทแอร์ เล่น พูดถึงโทรศัพท์ก็ โรงเรียนเรามีกฎใหม่แล้วนะครับ ห้ามนักเรียนพกโทรศัพท์มาโรงเรียนเนาะได้เอามาปะ
ไม่ค่ะ
ได้เอามาไหม
อุ้ยหนูตด
ได้เอามาปะ
ไม่ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ค่ะ
ตรงนี้เป็นตัวเล่นเกมเลยสายเกมสาย ROV เลย
ไม่เล่นไม่เล่น
พี่ปายอยู่คนเดียวเด็กดีไม่เคยพกโทรศัพท์มาโรงเรียนเลย
1 2 3เหรอ
พักอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะซ้อม มั่วซั่วแบนด์กันแล้วเนาะ ก็เก็บไปวันละเพลงนะครับอีกหลายวันประมาณเดือน เก็บไปวันละเพลง2เพลง น่าจะได้สัก40เพลงนะครับ แล้วในงานเราก็จะเล่นกันแค่3เพลงพอ <laughs> ก็เราก็ไปรับจ็อบร้านหมูกระทะไง เนี่ยเราไปกัน 5-6 คนเนี่ยไปรับจ็อบร้านหมูกระทะนี่ครับแก๊ปมีมุกครับ อ้าวว่ามา ครับ
รูปสี่เหลี่ยมอะไรกินไม่ได้ค่ะ
สี่เหลี่ยมอะไรกินไม่ได้
รูป สี่เหลี่ยม
อะไรปะ
อะไรวะ เฮ้ยหนูรู้ รูปสี่เหลี่ยมข้าวหนมเปียกปูนใช่ไหม
ได้ค่ะ
หนูมีมุกค่ะ
ครับ
ครูคะรู้ไหมอันเนี้ยเขาเป็นพิธีกรแถมยังมีอาชีพที่เขาทำอยู่ประจำด้วยค่ะ
เฮ้ยพิธีกรอะไรนี่มันกันไกล
อันนี้ก็เขาเป็นทั้งกันแล้วก็ยังเป็นทั้งไกด์อีกค่ะครู
อ๋อกันที่ The Mask Singer
ไอ้มุกนี้ซื้อ แต่ตังค์หมดแล้วนะ
กุ้งอะไรเสียงดัง
อ๋อกุ้งอะไรเสียงดัง
ไม่รู้ค่ะ อย่าเขาตอบเอง
โอเค
อ่ะเฉลย ล้มเป็นโดมิโนเลยครับ ตั้งไม่ดีเนี่ยตั้งไม่ดี
ไม่ดีหรือขาคุณไปโดน
อ้าวซานี้ไปไหนวะเนี่ย นิวแม่มาตาม แม่มาตาม
บ๊ายบายบ๊ายบายนิว หวังนิวรอให้เก๋
ครูคะหนูมีอีกมุกนึง
อ้าวว่า
อีกมุกนึงครูคะ อันเนี้ยสามารถทำให้ผมเราไม่ยุ่งได้ด้วยค่ะครู
อะไรนะ
อันเนี้ยทำให้ผมเราไม่ยุ่งค่ะครู
ผมเราไม่ยุ่งเอ้ย
อุ้ยหนูอยากตอบอ่ะอยากตอบมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่หวีนะ
ทีหวี
ฮ่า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 
อะไรแคทเป็นไรครับ
วันนี้เขามีอารมณ์ดีเขาเลยร้องเพลง
ลมดี
คนสอบตกมาแล้วค่ะ
เขาสอบตกค่ะครู
สอบตก
เอ้ยจริงป่ะ อ๋อนี่ไอ้ที่หายไปนี่ไปแก้ข้อสอบมา
ใช่ค่ะ
ไปสอบแก้
เขาได้10แต่ครูให้
วิชาอะไรที่ตก
วิทย์ค่ะ
ตกวิทย์
หนูได้เต็ม
ตกวิทย์
หนูได้
คุ้มมากเลยเขาได้10เขาเพิ่มไป2คะแนน
แล้วอ้อตกไหม นี่ครับสายกาก อ้อ แพม โม
ไม่เกี่ยว
หนูไม่ตก
เดี๋ยว อ๋อแก้มเขาเก่ง
แก้มได้เยอะกว่าหนู2 คะแนน
แก้มเขาเก่งแต่แก้มนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแก้มนี้เรียนฝึก
ไม่หนูก็เก่ง
แต่ว่า
ไม่เราค่อยหลับหูหลับตากา
หนูก็เก่งหนูก็เก่งอะปากเก่ง เอากินเร็วๆเนี่ยใครทำล้มเนี่ยเอาขึ้นเลย
ดูไง
นี่ครับเจอคนทำเกียรติบัตรล้มแล้วครับ อะไรวะมันตั้งอยู่ดีๆมันทำให้มันล้มดูดิล้มเกิดเลยนะครับ
อย่าเปลี่ยนไปจากเรา
ทำไมรู้สึก
นอกจาก
มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่
ร้องเพลงอยู่อารมณ์ดี
เราจะไปซ้อมข้างนอกกันนะคะใช่ไหม
อุ้ย เองเดี๋ยวเราพาไปดูไอแพม มานี่ เนี่ยไอแพมเนี่ย เรียกแพมไปช่วยยกของนี้
ไม่ใช่ยกของแล้วลูก
แพม เอาไปเรียกแพมช่วยยกของ
เฮ้ยเอากลับมา
แพมไม่เลยค่ะแพมไม่ยอมไป
อยาก
เรียกแพมไม่ไปยกของ
ก็มาสิ
ไอเนี่ยเอาคีย์บอร์ดตั้งไว้
แพมต้อง
ตั้งไว้บนโต๊ะนี่ไง
แกตั้งไว้บนโต๊ะ
เฮ้ยแค่ไม่ต้องเก้าอี้แล้วคนละ
พี่เหรอพี่นกบนนี้เหรอใครก็ได้เหยียบให้หน่อย
หัวทับไปดิ หัวกดนี่
ใส่ใจปะไม่ต้องใช้
สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ครับผม แห่หน่อยแห่หน่อย
แห่
วันนี้พวกเราก็มาเริ่มต้น คลิป อะไรวะ เริ่มต้นคลิป มั่วซั่วแบนด์ EP 1 นะครับ ก็ถ่ายคู่ไปกับ vlog เนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีงานดนตรีนะครับ แต่ว่าเราก็ซ้อมมั่วซั่วแบนด์ไปก่อน แล้วก็พอไม่มีงานดนตรีก็ต้องถ่าย vlog นะครับ vlog ไปด้วยแล้วก็มั่วซั่วแบนด์ไปมั่วซั่วแบนด์จะซ้อมทุกเย็น ซ้อมทุกเย็นแต่ว่า vlog นี่ก็อาจจะ2วันหรือ3วันครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกวันนะครับวันไหนสะดวกก็ค่อยถ่ายวันไหนมีอะไรน่าสนใจก็ค่อยเอาไปนำเสนอเนาะเดี๋ยววันนี้มาพบกับพวกเรา มั่วซั่วแบนด์นะครับมั่วซั่วแบนด์2562นะครับ2000มั่วซั่วแบนด์ชุดรุ่นแรกนี่ก็รุ่นพี่แอม นะรุ่นพี่แอมนั่งเล่นคีย์บอร์ด ส่วนอันนี้เป็นรุ่นเวอร์ชั่นเขาเรียกอะไร Generation 2นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มั่วซั่วแบนด์เราจะเป็นยังไงนะครับจริงๆเราซ้อมมาได้แล้วประมาณ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับมั่วซั่วแบนด์เราเป็นวันนี้เราจะซ้อมเพลงด้วยกัน3เพลงนะครับ ก็ยังไม่บอกชื่อเพลงแล้วกันเพลงแรกนี่เลยครับเพลงของน้องเนยเดี๋ยววันนี้จะให้น้องเค้กร้องนะครับ แล้วก็มีคอรัสเสียงเพี้ยนมาช่วยปันคอรัส เนาะ ดู 2 3 ไป
แชทเฟซเด้งยาม6 โมงเช้า บอกว่าเฮาเลิกกันซะเนาะรีบตาอยู่กับน้ำตาคอ จนอีพ่อถามว่าเป็นหยังเช็ดน้ำตาพัง แล้วบอกพ่อว่าฝุ่นเข้าตา กำลังสิแชทถามว่าจริงหรือหลอกอายก็มาบล็อกเฟซนี้จากกัน เป็นหยังอายคือเหตุจังสันน้องว่าเข้าใจ สมัครเฟซเพื่อเข้าไปส่องอายโพสฉลองความฮักครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแห้งไปหอดโรงเรียน จึงเขียนใบ ลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไโรงเรียนดอกนะ แต่มือนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ
เราต้องเข้าโซโล่ก่อนโซโล่แล้วก็ซ้ำท่อนฮุกอีกเที่ยวหนึ่ง รอบเมื่อกี้เนี่ยที่เราตัดลงท่อนจบอ่ะยังไม่ถึงนะ เล่นท่อนฮุกแล้วก็เข้าโซโล่แล้วก็ ตัดลงท่อนฮุกแล้วก็ค่อยนี่ แก้มตรงนี้เล่นหากอาการทางใจหนูดีขึ้นแล้วก็ E minor หนูสิบืนไปโรงเรียนเด้อค่ะ ไปดูที่ A minor หนูสิอีไปโรงเรียนเด้อ A คาดิหนูสิบืนไปโรงเรียนเด้อ A ค้างไว้ แต่เมื่อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ 2 3 กำลัง
กำลังสิแชทถามว่าจริงหรือหลอกอายก็มาบอกเฟซนี้จากกัน เป็นอย่างอายคือเหตุจังสันน้องบ่เข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่องอายโพสฉลองความรักครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแห้งไปหอดโรงเรียน จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนะ แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนเด้อค่ะ แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ
ตึม ตึม
ปายเองจำได้ไหม จำได้
ตึม
แต่ว่าเขาจำเนื้อร้องไม่ได้ฝั่งนี้เขาไม่มีใครจำได้เลย
ตึม
หนึ่งสองสาม
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำฉันยังมามองจนเธอรับห่างไกล ปล่อยฉันเคว้งคว้างเหมือนคนเจียนบ้าไม่มีเธอดูแล แล้วฉันจะอยู่อย่างไร ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่ เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายเธอจะไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย ก็คงมีเธอไปชิงใครและเขาคอยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา
น้ำเดินไปเอาปิ๊กให้คนหน่อยอยู่ตรงมันจะเป็นไม้บรรทัดที่ตัดอยู่ตรงกีตาร์ ห้อยอยู่ตรงหัวกีตาร์พอดีแถวๆนั้นแหละมันจะเหลืออยู่อันเดียว
หนูเห็น
จับมือได้ไหม นิ้วเลินมาแล้ว
คืออะไรคะ นิ้วเล็มไม่ใช่
นิ้วเลินคืออะไรครับ นิ้วเลินคือนิ้วถลอก เด็กรุ่นใหม่ไม่อนุรักษ์ศัพท์ภาษาอีสานบ้านเราเลย คนที่คนเจ็บช้ำคือ เอ แล้วก็ลงดีเนาะ
อะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึกในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตาที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ ไหม ที่เคยหนุนเมื่อก่อน วันนี้ก็ไม่มีใครได้นอนยังเก็บไว้รอเธอเสมอ ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม ไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาเธอเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่
มีเตรียมเหรียญบาทไปด้วย
ใช่เหรียญบาทกับเหรียญแบงค์ฟังลามไปพร้อมกันฟังลามไปพร้อมกัน
อ้าวแสดงว่าอายุยังเด็กๆอยู่
ทำไมคะ
ฟันลางไปพร้อมกัน
ครูหมู